สวยงาม
สลามจ้าเราวาเองจ้าวันนี้นะคะ เราว่ากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับช่วงเมนูบ้านๆเมนูพื้นบ้านของคน3จังหวัดชายแดนใต้รู้มากิตอนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในช่วงหน้าทุเรียนนะคะ เราก็จะมาทำเมนูทุเรียนกินอีกแล้วนะคะ ซึ่งเมนูที่เราจะทำกินวันนี้นะคะ คือเมนูข้าวเหนียวทุเรียนนั่นเองค่ะเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะเอ๊ะข้าวเหนียวทุเรียนก่อนหน้านี้ก็ทำมาแล้วนี่ ไม่ค่ะ คือก่อนหน้านี้เป็นอีกวิธีหนึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายกว่าวิธีรอบที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนกะทิสด หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าปูลุดูเยซาแตมาตอนะคะ มาดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะคะ คือต้องบอกว่าทำง่ายกว่ารอบที่แล้ว เป็นอย่างมากใครอยู่หอก็กินได้ค่ะ เอาละค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างแรกเลยนะคะ คือน้ำตาลแว่นนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำตาลแว่นประมาณ 2 แผ่นเองนะคะ แล้วก็มาขูดขูดอย่างที่เห็นนะคะ ให้มันเป็นฝอยนะคะ อย่างนี้ละค่ะคุณ2แผ่นก็พอแล้วนะคะ กับทุเรียนลูกหนึ่งนะคะแล้วแต่คนว่าชอบหวานชอบหวานเนาะมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราใช้ทุเรียนหมอนทองนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะส่วนผสมของเรานะคะ มีแค่ 4 อย่าง อย่างแรกคือ น้ำตาลแว่นที่ขูดเป็นฝอยๆอย่างที่เห็นนะคะ อย่างที่2คือกะทิสดเลยค่ะคุณไม่ต้องตั้งไฟอะไรใดๆทั้งสิ้นหรือว่ากะทิกล่องก็ได้ค่ะ อย่างที่3ก็คือข้าวเหนียวนึ่งนี่แหละค่ะคุณไม่ต้องไปมูนเลย แล้วก็อย่างที่4ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือทุเรียนค่ะคุณค่ะ
ว้าว
มาเดี๋ยวเจ๊เลือกก่อน เจ๊จะเอาชิ้นนี้ คนเอาก็เอาไปเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมพร้อม กล้องพร้อม นักแสดงพร้อม ส่วนผสมก็พร้อมนะคะ เรามากินกันเลยนะคะ คืออย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะตักข้าวเหนียวของเรานะคะ ที่เพิ่ง นึ่งสุกแบบสดสดร้อนร้อนๆนะคะ แล้วก็ตามด้วย ทุเรียนหมอนทองของเรานะคะ คือปีนี้นะคะ ดกมากเลยค่ะ ต้นหนึ่งนะคะ ติด 4 ลูกเลยนะคะ มันก็จะ rare item นิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยราดน้ำกะทิของเรานี่แหละค่ะคุณที่เราคั้นมาสดๆนะคะ ถ้าใครคั้นไม่ได้นะคะ ซื้อกะทิกล่องไปเลยจ้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะโรยด้วยน้ำตาลแว่นที่ผ่านการขูดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเข้ากันเข้ากันนะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่มากชอบเนาะหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะ คือมันกลิ่นของน้ำตาลแว่นมันจะเป็นส่วนผสมที่เข้ากันเข้ากันนะคะ แค่นี้ละค่ะคุณก็สามารถตักกินได้แล้วนะคะ คือถ้าใครไม่มีน้ำตาลแว่นนะคะ ก็สามารถใส่น้ำตาลทรายได้เลยนะคะ แต่ด้วยส่วนตัวของเรานะคะ เราไม่ชอบน้ำตาลทรายเราว่าไม่เข้ากันนะ น้ำตาลแว่นโอเคกว่า คือแล้วแต่คนนะคะ และนี่นะคะคือข้าวเหนียวทุเรียนกะทิสดของเรานะคะ หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าปูโละดูแยซาแตมะตอนะคะ คือข้าวเหนียวทุเรียนกะทิสดเนี่ยค่ะ เหมาะกับกินในช่วงที่มีทุเรียนหลากนะคะ เพราะว่าใช้ทุเรียนเปลืองมากนะคะ สำหรับช่วงที่ไม่ค่อยมีทุเรียนนะคะ เราแนะนำว่าให้กินปงะทุเรียนอย่างสูตรที่ผ่านมาที่เราทำนะคะ อันนั้นแบบจะโอเคกว่านะคะ ถ้าใครนะคะจะลองไปทำตามก็ไม่ยากเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือทุเรียนอย่างที่เหลือคือแค่กะทิ แล้วก็น้ำตาลแว่นแล้วก็ข้าวเหนียวอะไรแบบนี้ง่ายๆข้าวเหนียวก็ไม่ต้องไปโมนอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆง่ายมากเลยจ้า เอาละค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่แวะมาติดตามชม Rowa Stories นะคะ ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รอวาด้วยค่ะ ในการทำคลิปต่อไปค่ะ